มีแฟนยัง อันนี้ทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันแบบถามมากันทุกช่องทางเหมือนกัน น้ำตาไหล คือมันโมโหมากทุกคน
And it goes a little something like.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยนะคะ มาจะมาทำ Q and A เย้ มายก็จะไม่พูด intro มั้ง มายก็จะไม่พูด intro นานมากนะคะ เดี๋ยวมายจะเริ่มกันเลย ซึ่งมายเนี่ยได้ถามคำถามไปนะคะ เอ้ย มายได้ตั้งเป็นโพลนะคะ ถามใน ไอ จี นะคะ แล้วก็มีคนตอบมาเยอะมากเลย มายเลยเอาไปเขียนในสมุดเนาะ เฮ้ย เออในสมุดเนาะ มายก็เขียนสองหน้า ก็มายได้รวบรวมคำถามมาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคนที่มาตอบมากๆเลยนะคะ มายต้องขอบคุณมากเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ อืม คำถามแรกเนี่ยคือคนแบบถามมาทุกช่องทางจริงๆเลยนะ ทั้ง ไอ จี YouTube แล้วก็มี TikTok ด้วย คือแบบคนถามมาเยอะมาก คือมายอายุเท่าไหร่คะ มายก็จะตั้งแบบคนที่ถามไว้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้อายุสิบสี่ ปีนี้สิบห้านะคะ เร็วมากเลยอะ แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ คำถามนี้ก็มีคนถามมาเยอะมากเลยค่ะ คือเรียนโรงเรียนอะไรคะ มายเรียนโรงเรียนวิชัยวิทยาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ถ้าตอนประถมเนี่ย ประถมหนึ่งถึงปหกใช่ไหม มายจะเรียนที่มงฟอร์ตเล็ก แล้วก็มหนึ่งถึงตอนนี้ปัจจุบันก็คือมสาม มายจะเรียนที่วิชัยวิทยานะคะ มีคนถามมาว่ามอะไร ก็ปีนี้มสามนะคะ มายได้เกรดเท่าไหร่ ก็คือจะบอกว่ามายยังไม่ได้เกรดนะคะ คือมายได้แบบได้เป็นตัวเว็บไซต์มาแล้วว่าให้เข้าไปดูใช่ไหม แต่ว่ามายรู้สึกว่ามันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ มายก็เลยอยากได้เป็นใบมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นใบมายต้องรอวันที่เปิดเทอมนะคะ ก็อีกนานเลยค่ะ อาชีพในอนาคตแล้วก็ม.ปลายเรียนสายอะไรนะคะ อาชีพในอนาคตเป็นคำถามที่มายกลัวมากจริงๆแบบเวลาคุณครูถามว่าแบบอ่านักเรียนในอนาคตอยากเป็นอะไรกัน คือมายจะไม่ยอมตอบเว้ย เพราะว่าแบบ มายไม่รู้ว่ามายอยากเป็นอะไร <laughs> คือมายไม่รู้ว่ามายอยากเป็นอะไรจริงๆนะ คือหามานานมากแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร แล้วก็ม.ปลายเรียนสายอะไรก็ มายจะไปทางสายศิลป์นะคะ ศิลป์จีนศิลป์อังกฤษเลย มายยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร แต่คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะไปสายศิลป์แน่นอน คำถามนี้ถามมาเยอะมากทุกคน มายไม่รู้ว่าทำไมทุกคนถึงอยากรู้ส่วนสูงมาย คือ คือมันเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวมายจะตั้งไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ คือมายโมโหมากทุกคนแบบมายไม่อยากบอกส่วนสูงตัวเองเลยอะ ส่วนสูงมายนะคะ สูงร้อยหกสิบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดพูดผิด มายสูงร้อยห้าสิบแปดถึงร้อยหกสิบนะคะ คือบางที่เขาก็ให้ร้อยห้าสิบแปดบางที่เขาก็ให้ร้อยหกสิบมายก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องอยู่ร้อยห้าสิบแปดหรือหกสิบ หรือห้าสิบเก้า ตลกใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ มายก็แบบว่า มายอยากสูงแบบเหมือนคนอื่นอะ แบบร้อยเจ็ดสิบหกแบบเนี้ย แบบถ้ามายสูงแบบนั้นได้มันจะดีมากเลยแต่มายสูงแค่นี้ แบบตัวแค่นี้ แล้วแบบเพื่อนๆในห้องก็คือแบบเนี้ย สูงกันแบบเนี้ย แล้วมายสูงแค่เนี้ย ข้อต่อไปนะคะจะเป็น อ๋อ อันนี้ทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน แบบถามมากันทุกช่องทางเหมือนกัน น้ำหนัก น้ำหนัก แล้วก็อะไรอะ น้ำหนักแล้วก็สัดส่วนร่างกายนะคะ ก็ไมค์ก็จะมาตอบเลยนะ น้ำหนักไมค์เนี่ย ไมค์น้ำหนักสี่สิบห้า ก็มันมันเป็นเพราะกักตัวนั่นแหละ ไมค์ถึงน้ำหนักเพิ่มอะแบบไม่ใช่กักตัวนี้นะ กักตัวแบบก่อนหน้านี้คืออยู่บ้านใช่ไหม แล้วไมค์ไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดเนี้ย ไมค์ก็เลยแบบกินขนมเยอะมากเลย แล้วก็แบบนั่งนั่งกินอะมันก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่ออกกำลังกายด้วย น้ำหนักไมค์จากสี่สิบขึ้นไปสี่สิบห้าทุกคน แล้วคือตอนนี้มันก็สี่สิบห้าแบบไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ ไมค์ก็ก็โอเคก็ดี แล้วก็สัดส่วนร่างกายนะคะ ก็จะเป็น สามสิบ ยี่สิบสาม สามสิบสี่นะคะ ก็ก็ก็นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ไม่ชอบอย่างละสามข้อ สิ่งที่ชอบของไม้น่าจะเป็นดูหนังได้ทุกประเภทเลยนะ แบบหนังผีหนังโรแมนติกหนัง comedy แบบนั้นไม้ดูได้หมดเลย แล้วก็ไม้ชอบกินค่ะ แบบไม่ใช่กินแบบของหวานอะไรขนาดนั้นนะ ไม้ชอบกินแบบพวกขนมขบเคี้ยวที่มันซื้อจากเซเว่นอะไรแบบเนี้ยมากิน ก็คือมากินเยอะมากจริงๆทุกคน แบบยำๆอ่ะ คือทุกคนไม้ชอบกินยำๆมาก ชอบมากๆนะคะ คือเนี่ยไม้ซื้อเป็นแบบหนึ่งร้อยถุงใช่ไหมซื้อมา แล้วก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนมากินหมดแล้วค่ะ ยำๆนะ ยำๆนะหนึ่งร้อยถุงมากินหมดแล้วค่ะ ในภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน คือชอบมากจริงๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นอะไร ไม่ชอบช้อปปิ้ง ชอบไปช้อปปิ้งมาก แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบสามข้อ ไม่ไม่ชอบหนึ่งฤดูฝน เพราะว่าไม่รู้สึกว่ามันแบบเวลาฝนตกใช่ไหมมันมันแบบอึดอัดมันเหนียวตัวยังไงไม่รู้ แล้วก็อย่างที่สองที่ไม่ไม่ชอบน่าจะเป็นแมลงแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดทุกอย่างแบบโดยเฉพาะหนอนนะไม่ไม่ชอบหนอนมากเลยเออแล้วก็อย่างที่สามน่าจะเป็นอย่างที่สามไม่ไม่ชอบสตรอเบอรี่ค่ะ คือถ้าแบบสตรอเบอรี่ที่ทำเป็นแบบโยเกิร์ตหรือว่าทำเป็นสมูทตี้อะไรแบบนี้ไม่กินได้ แล้วก็รู้สึกว่าอร่อยด้วย แต่ถ้าให้กินสตรอเบอรี่แบบเป็นลูกอะไม่ไม่ชอบ งงไหมทุกคนเออไม่ตัดผมทรงอะไร ข้อนี้เป็นข้อที่ทุกคนถามมาเยอะมากแบบ ดี เอ็ม มาใน ไอ จี ถามใน YouTube คนที่ถามมาก่อนหน้านี้นะคะ ไมค์ก็ได้ส่งรูปไปแล้ว เดี๋ยวไมค์ก็จะมาบอกเลยนะคะ ที่ไมค์เอาให้ช่างดูนะคะ รูปนี้เลยนะคะ แล้วก็ไมค์ไม่ได้บอกช่างอะไร ไมค์ก็แค่บอกว่าตัดตามรูปนี้ได้ไหมคะ แล้วเขาก็ตัดตามนี้เลยค่ะ แล้วมันก็จะได้แบบนี้ค่ะ มันจะได้แบบเนี้ย ไม่เห็นอะเห็นหรือเปล่า ไมค์ใส่เสื้อสีดำ เขาก็จะตัดแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีผมข้างหน้าแบบนี้นึง ใครตัดผมตามไมค์ก็มาบอกด้วยก็ได้นะคะ ดูแลตัวเองยังไง skin care body care แล้วก็นิ้วเรียว ก็เรื่องดูแลตัวเองยังไง skin care body care มายังไม่บอกนะคะ เพราะเดี๋ยวอาจจะไปเปิดอีกคลิปนึง แต่ว่าเรื่องนิ้วเรียวเนี่ย ไมค์ไม่รู้ว่าตัวเองนิ้วเรียวหรอ คือจริงๆไมค์ไม่ได้นิ้วเรียวเลยนะคะ ทุกคนถ้าแบบดูนะแบบเนี้ย แต่ว่าคือไมค์เป็นคนชอบไว้เล็บ เล็บแบบดูดิ เห็นไหม เล็บแบบเนี้ย ยาวๆเลยอะ แล้วคือเวลาแบบไว้เล็บปุ๊บอะมันทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนตัวเองนิ้วเรียว มันเป็นการหลอกตัวเองอะคือไมค์ชอบไว้เล็บ มันก็เลยดูนิ้วเรียว แต่ถ้าไมค์ตัดเล็บทันทีปุ๊บไมค์จะนิ้วสั้นทันทีเลยไมค์ก็เลยไม่ชอบตัดเล็บ อ่า ข้อนี้ก็จะมีคนถามมา ทำไมถึงทำ YouTube แล้วก็แรงบันดาลใจจากการทำ YouTube แบบแบบจากการเริ่มทำอะยังไงอะไรบ้าง อ่ะ เราจะมาบอกก่อนว่าทำไมไมค์ถึงทำ YouTube นะคะ คือตอนแรกเนี่ยไมค์ดูใน YouTube นั่นแหละก็ดูคลิปของพวกแบบคนอื่นใช่ไหม ดูแบบทั้งไทยทั้งฝรั่ง ดูมาเยอะมาก แล้วไมค์ก็แบบเออ มีความรู้สึกว่าแบบเออ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมเนาะ ไมค์ก็อยากลองทำ YouTube คือพอแบบไมค์คิดว่าแบบตัวเองอยากทำปุ๊บ อีกวันนึงไมค์ทำเลย แล้วก็แบบไม่ได้วางแผนอะไรด้วยนะ ทำแบบไม่รู้เรื่องอะไรก่อนหน้านี้เลยทำไมถึงทำ YouTube ก็เพราะว่าไมค์เห็นคนอื่นทำใช่ไหม แล้วไมค์ก็อยากเห็นว่าแบบถ้าเต็งทำปุ๊บอะแล้วมันจะเป็นยังไง ไมค์ก็มาทำ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจอะไรก็แรงบันดาลใจน่าจะเป็น มันไม่มีแรงบันดาลใจ เออทำไมมันไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ไม่มีก็คือไมค์มาทำ YouTube เพราะว่าอยากทำ แล้วก็ตอนแรกๆอะคือความคิดอย่างแรกคืออยากทำแล้วก็ทำเล่นๆ แต่ตอนนี้พอไมค์เริ่มมีฐานผู้ติดตามเนาะ ไมค์ก็เลยต้องมาทำจริงจังนะคะ ข้อนี้คือทุกคนคือแบบเป็นต้องมีคนอยากรู้เยอะมากแน่นอนอะข้อนี้คือแบบถามมากันเยอะเหมือนกัน ก็คือพี่ไมค์มีแฟนยังคะ โสดไหมคะ สเปคคืออะไร คนแบบไหนอยู่ด้วยแล้วสบายใจ มีคนคุยหรือยัง ไมค์ก็จะมาบอกหมดเลยค่ะ คืออันเนี้ยไม่ใช่คนเดียวถามนะ คือเอามารวมกันหมดเลยนะ อ่ะ ข้อแรก มีแฟนยัง ไม่มีค่ะ น้ำตาไหล ไม่มีค่ะ โสดไหม โสดมากเลยค่ะ สเปคคืออะไร สเปคของไมค์คืออะไร ก็ใครก็ได้ที่ต้องสูงกว่าไมค์อะ ใครก็ได้ที่ต้องสูงกว่าไมค์แล้วก็ใส่ใจจริงใจแค่นั้นแหละ ไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วก็คนแบบไหนอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถ้าเป็นแบบเพื่อนก็ถ้าแบบแบบเพื่อนใช่ไหมอยู่แล้วสบายใจก็จะเป็นแบบพวกที่แบบใส่ใจคนอื่น แล้วก็เออใส่ใจเพื่อนมากเลย เป็นแบบ take care เพื่อนอะไรแบบนี้ไมค์ก็จะอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วก็คนที่แบบเออจริงใจเราจริงใจกับเราใช่ไหมเออก็รู้สึกดี แต่ถ้าเป็นแบบแฟนไม่ไม่รู้ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถ้าเป็นแบบแฟนก็ยังไงก็ได้อยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัดก็พอ อยู่ด้วยแล้วให้แบบตัวเองกับกับแบบอีกคนนึงใช่ไหมรู้สึกไม่อึดอัดก็พอแล้ว ตอนนี้มีคนคุยไหมไม่มีค่ะ <laughs> น้ำตาไหลอีกละไม่มีค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองยังไงตอนท้อ ก็เวลาไม่แบบท้อใช่ไหมท้อหลาย ๆ เรื่องไม่ก็จะแบบพยายามไม่โฟกัสเรื่องที่ไม่ท้อใช่ไหมไม่ก็จะไปโฟกัสเรื่องใหม่ หรือว่าถ้าแบบไม่ท้อเรื่องนี้แล้วไม่แล้วมันมีมันเป็นปัญหาใช่ไหมแล้วไม่ท้ออ่ะไม่ก็จะไปแก้ปัญหาเรื่องนั้น แต่พยายามไม่คิดไม่คิดให้มันเกินเกินแบบให้มันเรียกว่าอะไร ไม่คิดให้เราเศร้ามากกว่าเดิม แต่เราก็จะไปแก้ปัญหาตรงๆ โดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ทำอะไรก็คือไม่จะไม่สนใจเลยค่ะ ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่ต้องแบบแก้ปัญหาอะไรไม่ก็จะไม่สนใจเรื่องนั้นเลย อย่างเช่นเราเราต้องสอบวันพรุ่งนี้แล้วเราอ่านหนังสือตั้งแต่แบบตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืนแล้ววันพรุ่งนี้พอไปสอบปุ๊บแต่เราสอบไม่ผ่านแล้วไม่แล้วไม่ก็รู้สึกว่าแบบเออเราท้อแล้วเราไม่อยากทำอะไรแล้วแบบเนี้ยไม่ก็จะพยายามไม่คิดเรื่องสอบค่ะ แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวให้เราแบบรู้สึกว่าเออเรามีมีกำลังใจเรามีแบบมีมีแรงแบบมีแรงฮึดสู้ต่อเราไม่ต้องไปท้ออะไรแบบนี้เนาะโอเค ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็น ทำยังไงให้ไม่ขี้เกียจออกกำลังกายคลิปที่ออกคุมอาหารไหมดูแลหุ่นยังไง โอเคค่ะทำยังไงให้ไม่ไม่ขี้เกียจออกกำลังกายก็ เราต้องหาแรงบันดาลใจเนาะอย่างเช่นไมค์อะ เป็นคนที่ หุ่นไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าไมค์อยากแบบหุ่นให้มันแบบเออมันยังดูแล้วมันโอเคใช่ไหมไมค์ก็จะไป search Pinterest แล้วก็ดูคนที่หุ่นดีๆใช่ไหมแล้วเราก็เอามาแบบ save รูปนั้นไว้ แล้วเวลาเราเปิดโทรศัพท์ใช่ไหมมันก็จะขึ้นเป็นรูปนั้นทำให้เรารู้สึกแบบเออ เราอยากหุ่นดีเหมือนคนนี้เราต้องรีบไปออกกำลังกายซะถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะหุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเออนั่นแหละเฮ้ยทุกคนมันช่วยนะวิธีเนี้ยขอคลิปที่ออกกำลังกายนะ ถ้าไปดูคลิปเออ night routine ใช่ไหมคลิปก่อนหน้าเนี้ยคลิปล่าสุดอะ night routine ก็มายจะลงคลิปที่ออกกำลังกายไว้ข้างล่างแล้ว แล้วก็คุมอาหารไหม ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ มายไม่คุมอาหารเลยค่ะ เพราะว่ามายกินเยอะมาก แล้วก็กินขนม โดยเฉพาะขนมเนี่ยมายกินเยอะมาก เออ มันไม่เรียกคุมอาหารละ แล้วก็ดูแลหุ่นยังไงก็กิน พอเรากินขนม เรากินอาหารเยอะใช่ไหม มันก็จะหุ่นมันก็จะแบบจากแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม พอพอเรากินเยอะมันก็จะแบบนี้ใช่ไหม แล้วพอเราเห็น พอมายเห็นว่าตัวเองเป็นแบบนี้ปุ๊บ มายก็จะรีบไปออกกำลังกายทันทีเลยค่ะ แล้วเวลาเราออกกำลังกายนะ มายแนะนำว่าเรากินไปเท่าไหร่เราควรจะออกมากกว่านั้นอะคือออกสองเท่าอะมันจะได้แบบ burn burn อาหารไปนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ากินอาหารเสร็จปุ๊บเราไปออกเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นไส้ติ่งเอานะ อ่ะ อันนี้ก็มีคนถามเยอะเหมือนกัน ชอบแต่งตัวแนวไหน ซื้อจากไหน แล้วก็พ่อแม่ห่วงไหมเรื่องแต่งตัวแบบใส่เสื้อสั้นอะไรแบบเนี้ย พ่อแม่ห่วงไหม อ่ะ มายจะมาตอบอย่างแรกเลยเนาะ ชอบแต่งตัวแนวไหน มายชอบแต่งตัวแนวฝรั่งเนาะ แบบนะฝั่งอเมริกาที่เขาแต่งกันอะแต่คือมายอะแต่งแนวนั้นไม่ค่อยได้ มันแต่งแล้วไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ก็เลยจะไปทาง คือตอนแรกอะมายชอบแนวแนวทางอเมริกาใช่ไหม แล้วคือมายแต่งแล้วไม่รอด ก็เลยไปทางแนวแบบสีดำอะใส่เสื้อสีดำอะเพราะว่ามายรู้สึกว่ามันแต่งแบบใส่สบาย แล้วมันก็ดูแบบดูมีแบบความเท่นิดนึงใช่ไหม คือในตู้เสื้อผ้ามายอะส่วนใหญ่มีแต่เสื้อสีดำตอนนี้นะ เพราะว่านั้นเป็นแบบสไตล์เมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็แต่งเป็นแนวแบบพยายามแต่งเป็นแนวเหมือนคนไทยอะที่เขาแต่งกันอะที่เขาแต่งตัวแบบเออ tank top ใช่ไหม แล้วก็กางเกงหรือว่ากระโปรงอะไรแบบนี้มายก็พยายามจะเปลี่ยนแนวตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้สไตล์ตัวเองก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองและทุกคนนะคะ เรื่องสไตล์การแต่งตัว ต่อไป ซื้อเสื้อผ้าจากที่ไหน มายซื้อเสื้อผ้าส่วนใหญ่จากในห้าง หรือว่าที่ไปซื้อเยอะอยู่นะ ก็หน้ามอ คือหน้ามอที่เชียงใหม่นะ ไม่ใช่ที่อื่นนะ ทุกคนหน้ามอที่เชียงใหม่นะ เออ ที่ห้างก็ อืม ไม่รู้อะ แบบร้านร้านไหนที่ไม่แบบ ร้านไหนที่เดินในห้างแล้วรู้สึกเตะตามันก็จะแบบเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อ แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะ จะเป็นร้านโพเมโล ไม่เสียเงินกับร้านโพเมโลไปเยอะมาก ไม่ได้ซื้อทางออนไลน์ด้วยนะ ไม่ตอนที่ไม่ไปกรุงเทพแล้วไม่ก็ไปซื้อโพเมโลมา นั่นแหละค่ะ แล้วก็พ่อแม่ห่วงไหมเรื่องแต่งตัวแบบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่งตัวไม่ค่อยมิดชิดเนาะ ไม่ปิดแบบ ใส่เหมือนใส่ tank top อะมันจะเป็นเสื้อกล้ามใช่ไหมพ่อแม่ห่วงไหม มายบอกเลยนะคะว่าพ่อแม่มายไม่ห่วงเรื่องการแต่งตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็โตแล้วเนาะ แล้วก็แบบเราไม่ควรให้ใครมาแบบสั่งว่าควรแต่งตัวยังไงอะไรแบบนี้มันก็เป็นความสุขของเราอะเราก็ไม่ควรให้ใครมาสั่งเนาะ มายไม่ได้หมายถึงว่าให้แต่งตัวแบบไม่แต่งตัวแบบโป๊ๆนะ แต่ว่าถ้าไปงานอะก็แต่งตัวมิดชิดหน่อย แต่ถ้าเราไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแม่พ่อแม่มายไม่ห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเราโตแล้ว เราคิดเองได้ เออ ทุกคนมายจะบอกเลยนะว่าถ้ามายพูดแล้วแบบว่ามันมันพูดไม่ตรงคำถามอะเออบอกไม่ตรงคำถามอะมายขอโทษไว้ก่อนนะ เพราะว่ามายอธิบายเวลาเวลามายพูดแล้วมายชอบอธิบายยาวอะเออมายขอโทษไปก่อนนะคะสามร้านเสื้อผ้าที่ชอบใน ไอ จี มายจะบอกว่ามายไม่ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใน ไอ จี เลยมายจะชอบไปหน้าร้านมากกว่าเพราะฉะนั้นมายตอบข้อนี้ไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะคือชอบอะไรในตัวเองค่ะ มายจะบอกว่าเขาไม่ได้บอกมาเนาะว่าชอบอวัยวะหรือว่าชอบแบบอะไรในตัวเองงั้นเดี๋ยวมายจะบอกทั้งสองเลยเนาะถ้าอวัยวะมายน่าจะชอบมายชอบรอยยิ้มตัวเองเพราะว่าเมื่อก่อนมายไม่ได้เป็นคนฟันตรงเนาะมายแบบทั้งเกแล้วก็ซ้อนด้วยถ้าเพื่อนที่ประถมจะรู้เนาะว่ามายแบบฟันไม่ใช่แบบนี้เลยแล้วพอแบบจัดฟันปุ๊บมันก็ช่วยไมค์ได้เยอะมากแล้วพอถอดปุ๊บไมค์ก็รู้สึกแบบไมค์มีความมั่นใจในการยิ้มมากอะคือถอดปุ๊บแล้วไมค์ก็ยิ้มแบบยิ้มบ่อยกว่าเดิมมากส่วนถ้าชอบอะไรในตัวเองแบบชีวิตจริงไมค์น่าจะชอบที่ตัวเองไมค์เป็นคนที่แบบชอบสรรหาชอบหาความรู้แล้วก็ชอบทำอะไรเลยแบบคิดปุ๊บแล้วก็ทำเลยอย่างเช่นที่ไมค์บอกไปนะคะเรื่องทำ YouTube เนี่ยไมค์คิดวันนี้อีกวันหนึ่งไมค์ทำเลยไมค์จะไม่นะไมค์จะไม่มานั่งรอนะคะไมค์ก็คิดปุ๊บทำเลยคิดปุ๊บทำเลยแบบนี้เลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาดูคลิปนี้จนจบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ไมค์โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะบ๊ายบาย